มีคำชี้แจงจากทางกองทัพเรือกรณีเขมรเข้ามายึดบ้านชำราก
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดตราดตอนแรกบอกว่าเป็นชาวบ้านแต่ตอนหลังชาวบ้านประชาชนก็บอกเอ้ยชาวบ้านยังไงชาวบ้านมันจะมาสร้างคูเลตทำไมเออไม่ใช่ชาวบ้านมั้งนะฮะเป็นทหารเอาแล้วทหารเนี่ยไม่รู้ทหารเหรอว่าทหารมายึดในเขตนั้นในการแถลงของทางรองโฆษกกองทัพเรือเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ตาม
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ
เอ็ม โอ ยู สี่สาม มีคนงงมากว่าเอ้ากองทัพภาคสองพูดชัดถ้อยชัดคำว่าต้องอยู่ตามแผนที่ของไทยเส้นอธิปไตยมาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นเขาไม่ใช้คำว่าอ้างสิทธิ์เลยแต่ทำไมทรมาแถลงแบบเป็นอ้างสิทธิ์ไทยอ้างสิทธิ์เอ๊ะพูดเหมือนกับเอาตรงๆพูดเหมือนกับทางเขมรเลยทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
ฮะ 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 ครับ <laughs> นะผมบอกว่านี่นี่คือความผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับ เพราะว่าเราไม่ยึดมั่นในอธิปไตยของเรา แล้วก็ถ้าจะบอกกันตรงๆนะครับ การสำรวจเขตแดนเนี่ยหลักเขตทำมาหมดแล้ว แต่ไปยอมรับแค่ สี่สิบห้า หลัก เหลืออีก ยี่สิบเก้า หลักยังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยในพื้นที่จะต้องรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่รับผิดชอบของตนเองอยู่ที่ไหน เส้นเขตแดนมันอยู่ที่ไหน คำว่าอ้างสิทธิ์นี่ก็คือว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าเป็นภาษาที่สวยเพื่อเอาตัวรอดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่ปล่อยให้เขาลุกล้ำเข้ามา แต่ว่าถ้าถ้าเอากันจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาลุกล้ำอธิปไตยในเขตแดนไทยของเรา พื้นที่ทับซ้อนไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่มีชอบเอามาใช้กันนะเอามาแก้ตัวกัน ผมมาขึ้นไปที่วัดนะผมยังบอกเลยว่าเป็นดินแดนของไทย เพราะตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นวัดแก้ว เป็นของไทย ผมก็ใช้คำนี้มาตลอด แล้วก็บอกลูกน้องด้วยว่า แผนที่ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนั่นคือดินแดนของประเทศไทยเส้นเขตแดน อยู่ที่นั่น เราต้องช่วยกันปกป้องรักษาผมว่าโฆษกกองทัพเรือที่ออกมาชี้แจงเนี่ยคงจะต้องกลับไปทบทวนใหม่ แล้วก็รีบออกมาชี้แจงโดยเร็วไม่งั้นมันจะเสียหาย
ในในคำชี้แจงก็มีอีกว่ามันมีเรื่องที่มันขัดกันอยู่นิดหน่อยซึ่งไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไหนมันเกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่ได้เกิดกันแน่เพราะเพราะว่าท่านได้ชี้แจง
อืม
บอกว่าทางกองทัพเรือ ได้ผลักดันให้กองกำลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำดังกล่าวแล้วแต่กัมพูชายังไม่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือกลบคูเลตอันนี้ประเด็นหนึ่งแต่ปรากฏมันไปขัดกันกับประโยคที่บอกว่าล่าสุดในการประชุมกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญที่ประชุมกับภูมิภาคทหารที่ห้าของกัมพูชานั้น
ครับ อืม ครับ
ทางฝ่ายไทยได้หยิบประเด็นการลุกล้ำดังกล่าวมาหารืออีกหลังจากที่ได้ประท้วง
ครับ อ่ะ
มาโดยตลอดโดยลำดับเอ้าตกลงว่าได้หยิบมาหารือในระหว่างที่ทหารเรือไทยไปหารือทำไมในเมื่อเราผลักดันแล้วหรือจริงๆเรายังไม่ได้ผลักดัน
ครับ
หรือมันยังไงกันแน่เนี่ยมันก็เลยแบบว่าเออมันเป็นคำชี้แจงที่ฟังดูแปลกๆอ่ะมันขัดมันขัดแย้งกันนะท่านกนก
ต้องดูไอ้ท่อนท่อนสุดท้าย ผมอ่านบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่าจะมีมาตรการในการดำเนินการขั้นต่อไป ถ้าตีความหมายตัวนี้ก็คือว่า เขมรยังออกไม่หมด นะครับ แล้วก็มีภาพที่ออกมา
อืม
ทางสื่อว่า มีเขาไอ้ดัดแปลงดัดแปลงที่มั่น มีกระส่งสอบสอบทรายมีอะไรอย่างนั้นแหละครับ มันก็เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเผื่อยกไป อาร์ พี ซี นะครับ และ อาร์ พี ซี เพิ่งประชุมเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คิดว่ายังยังคงอยู่แล้วครับ แล้วเห็นว่าเขามาปลูกทำไม่ปลูกปาล์มไม่ใช่เหรอครับทำสวนปาล์มทำอะไรหรือสวนยางพารา เข้ามาถึงขนาดนั้น เป็นพื้นที่นี่นี่ละนี่แหละครับ ที่ว่า อยากจะให้สื่อเข้าไปดูบอกว่าเรื่องจริงก็เอาสื่อเข้าไปดูเลย สื่อเข้าไปดูหรือฝากประชาชนอยู่แถวนั้นช่วยดูให้หน่อย บ้านของท่านช่วยกันรักษาแล้วก็ออกมาบอกข่าวให้ประชาชนทราบทางทหารจะได้ตื่นขึ้นมา ในการที่มาทำหน้าที่บ้างผมเชื่อมือฝีมือของ
ครับ
แถวนั้นมันจะเป็นนาวิกโยธินนะครับนาวิกโยธินเนี่ยเป็นหน่วยที่เก่งที่สุดของกองทัพเรือถ้าเขาลุกขึ้นมาในเรื่องของการปกป้องรักษาอธิปไตยเนี่ย ผมบอกว่าแค่นั้นไม่คลนามือเขาหรอกครับ
นี่กลายเป็นพื้นที่ที่ นี่เป็นพื้นที่ที่บอกว่าจะเปิดด่านก่อนด้วยนะ จันทบุรีตราดเนี่ย
ใช่ใช่
ที่ ที่ ที่บอกว่ามีความเอ่อ
ใช่ใช่ ใช่
ตึงเครียดน้อยสุดเนี่ยนะที่บอกจะเปิด
น้อยที่สุด
จะเปิด ก็คือตรงเนี้ยน้อยสุดก่อนเนี่ยนะครับ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
เออ พอเกิด
ตกลงมันก็มีมีมีทั้งสามสามพื้นที่
พอเกิดเหตุประเด็นนี้
<laughs> ทั้งสามพื้นที่มีหมดมันก็เปิดไม่ได้นั่นแหละครับ
แหม งานนี้ต้องตามดูอย่า อย่ากระพริบตานะครับท่านผู้ชม แหม มันไม่รู้จะมีตรงไหนอีก
ครับ
ในอันที่จริงมันมีอีกมากกว่านี้ไหมเนี่ยท่านกนก ในอันที่จริง แหม นึกว่าไม่มีนะจันทบุรีตราดไม่มี
ผมบอก
ที่ไหนได้
ผมบอกว่าให้ ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะ ช่วยกันแจ้งออกข่าวมาหน่อยฝากสื่อทุกหนแห่งอ่ะ สื่อมีอยู่แล้ว พาสื่อเข้าไปดูหน่อยแล้วก็เปิดออกมาเราจะได้เคลียร์ให้ตลอดตลอดแนวชายแดนเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรแต่มันมีตรงไหนบ้างจะได้ทำทีเดียวให้จบเข้าไปทำแผน ข้อมูลตัวนี้ต้องเข้าไปทำแผนให้เสร็จแล้วก็ให้นายกเนี่ยไปคุยกับ คุณมเนตนะผมว่าเนี่ยถ้าภาพชัดเจนอย่างนี้นะ ทุกคนก็จะคอยฟังข่าวว่าผลการประชุมเป็นยังไงแล้วจะปฏิบัติกันยังไงมันก็จะมีระยะเวลาที่คุณพัชราว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนผมว่าไม่ถึงหรอกเดือนเดียวก็จบครับถ้าอย่างนี้นะ สามารถทำได้
พูดถึงทรที่รับผิดชอบ เอ่อ ชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ย มันก็จะไปเกี่ยวพันกับหลักที่
ครับ
เจ็ดสิบสอง กับหลัก เจ็ดสิบสาม สอง หลักสุดท้าย ที่มีประเด็นเรื่องว่า
ใช่
เขมรเนี่ยย้ายลงมาที่ชายหาด แต่ว่าไทยของเราเนี่ยก็ย้ายกลับไปบนเขาไปชี้เอาพื้นที่เกาะกงว่าเป็นของไทยสามในสี่อยู่เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ในเขตรับผิดชอบของทรกองทัพเรือด้วยใช่ไหมครับท่านกนก
ครับ ใช่ใช่ครับใช่จริงๆแล้วอ่าต้องไปไล่ในหลักเจ็ดสิบสามผมว่ากรมแผนที่ทหารเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงได้ถูกต้องก็คือว่า หลักเจ็ดสิบสามเนี่ยมันไม่ได้ปักตามไอ้สนธิสัญญาคือคณะกรรมการปักปันเนี่ยของสยามกับฝรั่งเศสเนี่ย ก็จะไปปักตามสนธิสัญญาแล้วปรากฏว่า จุดนั้นนะมันไปอยู่ในหมู่บ้านเขมรเขาก็เลยขยับเข้ามา ถอยเข้ามาในเขตไทย แล้วก็ บันทึก ช่วยจำกันกำหนดกันขึ้นมา มันก็เลยเคลื่อนเจ็ดสิบสามนี่เคลื่อนนะฮะเคลื่อนมันก็ไปดึงดึงเจ็ดสิบสองที่อยู่บนเขาอีกด้วยเคลื่อนเนี่ย มันก็เลยเป็นผมว่าสองหลักนี่ก็คืออยู่ในยี่สิบเก้าหลักที่ยังตกลงกันไม่ได้ที่ตกลงกันได้ในสี่ สี่สิบห้า นะครับทั้งหมดมันเจ็ดสิบสี่มีเลขหมายเลขนี่เจ็ดสิบสาม หนึ่งถึงเจ็ดสิบสามแต่ว่าหลักที่ยี่สิบสองจะมีสองหลักคือยี่สิบสองกับยี่สิบสอง บี เพราะนั้นมันก็เลยหลักทั้งหมดมันจะมีเจ็ดสิบสี่หลัก
จริงเท็จเป็นประการใดอะครับในเมื่อว่าผมก็ได้รับข้อมูล มาจากทางฝั่งของพลโทพิรัตน์สวามิวัฒน์เสมึกเนี่ยบอกว่าเขาก็เคยย้ายหลักเจ็ดสิบสอง
ครับ
เจ็ดสิบสามเนี่ยกลับไปอยู่บนจุดที่มันเคยอยู่ซึ่ง เขมรก็ย้ายลงมาใหม่ นะไทยย้ายขึ้นเขมรย้ายลงอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ตรงนี้นะมันก็เป็นเหตุที่ทำให้
อ่า
เขมรเองจะจะเนียนเนียนเอาเกาะกงทั้งทั้งเกาะเลยเป็นเป็นเป็นของเขมรแต่ไทยเราก็บอกว่าถ้าเอาตามหลักเจ็ดสอง เจ็ดสามจริงๆนี่พื้นที่สามในสี่ของเกาะกงนะมันเป็นของไทยแล้วก็เป็นพื้นที่สามในสี่ด้านที่เป็นชายทะเลด้วยนะเป็นของไทย ฉะนั้นเนี่ยไม่มีด้านชายทะเลไหนของของเขมรเลยที่ที่ที่จะติดทะเลที่จะไปเอาทรัพยากรพลังงานมาได้เลยเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็เป็นจุดสำคัญนะถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าการลากเส้นเนี่ยจากหลักเจ็ดสิบสามไปสู่ทะเลเนี่ยมันต้องลากด้วยหลักสากลไม่ใช่ว่าตามหลักของเขมรที่ลากมาค่อมเกาะของเราหรอกผมว่า มันยอมรับไม่ได้ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เนี่ยเพราะว่าจ้องที่จะมา ขโมยโกงทรัพยากรแล้วมาบอกว่าแบ่งห้าสิบห้าสิบไม่ใช่ขี้โกงโจรเพราะนั้นเราก็ต้องตั้งหลักให้ได้